สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเอาห้าให้โอ้โหนะครับเพลงแบบนี้มาเลยนะในองค์กรของแสงทองนะครับนานๆจะจัดกิจกรรมสักทีหนึ่งเราก็ ไปลุ้นเชียร์ขอบสนามกันมันก็จะรู้สึกมันกว่าใช่ไหมครับเพราะว่ากีฬาเป็นยาวิเศษไงมันก็ส่งเสริมให้คนที่อ่อนแอเนี่ยมีความเข้มแข็งทั้งเรื่องพละกำลังนะครับแล้วก็เรื่องใจของนักกีฬาด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราสู้เนี่ยเราผ่านพ้นจากสิ่งที่เราทำไม่ได้หรือไม่กล้าทำถ้าเราลองทำดูมันจะข้ามความกลัวข้ามขีดจำกัดของความกลัวให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นมากกว่าเดิมเลยนะ น้องซันเนี่ยล่าสุดนะครับก็คือไม่ใช่ถ้วยรางวัลอันนี้คือน้องก็โพสต์เนาะไม่ใช่ถ้วยรางวัลที่ทำให้เรายิ่งใหญ่แต่คือหัวใจของทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ เกมกระชับมิตรแต่หัวจิตหัวใจเราเล่นเต็มร้อยเพราะชัยชนะที่แท้จริงคือการได้สู้ไปด้วยกันวันนี้เราไม่ได้ชนะใครนะครับเราชนะตัวเองและพิสูจน์ว่าความสามัคคีคือพลังที่แท้จริงถ้วยนี้อาจเล็กแต่ความภูมิใจในทีมเราเนี่ยมันใหญ่เกินคำบรรยายขอบคุณทุกแรงใจทุกรอยยิ้มนะครับและทุกเหงื่อที่หลั่งไหลเพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของคำว่าทีมเกมนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียวนะครับแต่คือของพวกเราทุกคนที่ร่วมสร้างสิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมาสนามอาจว่างเปล่าเมื่อเสียงเชียร์จบลงแต่ความทรงจำของทีมนี้จะดังและก้องอยู่ในหัวใจตลอดไปนะครับโอ้ก็เป็นอันว่า นะน้องซันสุดยอดมากๆเลย แล้วก็ อดิวมีความรู้สึกว่าการเป็นศิลปินเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเขาติดตามเนาะเขาชอบ เขาดูแล้วเขารู้สึกประทับใจเนี่ย มันก็จะเป็นอีก บริบทหนึ่งที่เขารู้สึกว่า อยากจะเห็นผลงานอีกหลายๆด้านเพราะว่าเมื่อเขาไปดูศิลปินที่เขาชื่นชอบหรือเพิ่งไปดูครั้งแรกก็ตาม ถ้าแพรวพราวกับซันวงศธรทำให้พ่อยกแม่ยกเนี่ย ติดตามติดใจแล้วก็อยากจะ follow อยากจะดูความเคลื่อนไหวนะครับแอดดิวบอกเลยว่า ตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มนะที่สามารถดูได้นั่นก็คือบ้านฟ้าหรือดูตามเพจต่างๆที่เขาเอาลงไว้ story ชีวิต ความเคลื่อนไหวหรือถ้าใครฟังไม่ทันเนี่ยมาฟังแอดดิวก็ได้นะครับเพราะว่าเราอัปเดตทุกวันนะครับทุกวันเลยเพราะว่าหนึ่งคืนนะเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า จะไม่อัปเดตได้ยังไงในเมื่อแพรวพราวเขา สามารถสร้างความตื่นเต้นได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เป็นข้อดีด้วยที่แฟนๆจะได้ เห็นการอัปเดตจากตัวผมเองนะครับแล้วก็สื่อต่างๆที่เขาตั้งใจที่จะนำ ภาพของแพรวซันแล้วก็คลิปดีๆเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ สื่อไหนนะครับก็ไปดูได้หมดนะครับและที่สำคัญคือ อย่าดูด้วยใจที่อคติ นะอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับ น้องซันเนี่ยมาในชุดสีชมพูดำนะครับแพรวพราวรู้สึกว่าจะไม่ได้เตะบอลนะแต่น่าจะไปแตะบอลมากกว่านะครับ <laughs> นะแตะบอลหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วกันนะครับออนแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของก่อน อ่ะ พอดีหลานมันลืมของให้เอาของมันไป โอเคนะครับก็สรุปก็คือ ความน่ารักนะครับของแพรวกับซันก็ยังคงอยู่ ตลอดไปนะครับแฟนคลับทุกคนก็นะตามรอคอยตามเพจที่เขาจะอัปเดตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ถ่ายรูปหมู่เห็นไหมฮะน่ารักมากๆเลยนะครับ คือชอบที่น้องซันบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียวไม่ใช่ของใครคนเดียวแต่เป็นของทุกคนเพราะทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันทำให้เกิดกีฬาทำให้เกิดพลังแห่งการยอมแพ้แล้วก็ชนะนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอะไรประมาณนี้นะพลังเหล่านี้มันจะส่งสารถึงกันได้ว่าเราเข้าใจกันเราทำงานด้วยกันเราเล่นกีฬาด้วยกันและเราก็ hang out นะครับนอกรอบด้วยกันอันนี้ก็คือแอดเติมเองนะเพราะว่าโดยปกติที่เห็นเพื่อนๆเขาเล่นบอลกันนะครับโดยตัวเราเนี่ยก็เคยเป็นนะเคยเป็นนักกีฬาในช่วงหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า มันก็ต้องมีนัดกัน hang out หรือเปล่าฉลองความสำเร็จของ แมนยูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางคนก็ลิเวอร์พูลนะก็แตกต่างกันออกไปบางคนก็นะถึงขั้นงอนกันอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันแบบ มันก็คือกีฬาแหละมันก็คือต่างค่ายต่างทีมใช่ไหมครับคือเราลุ้นอะไรมากเกินไปมันก็จะทำให้เราเนี่ยเครียดได้นะแต่ถ้าเราไม่กดดันรู้ว่ามันคือกีฬามันคือมีแพ้มีชนะก็คือ hang out ได้ปกติกินกันสังสรรค์ตามภาษาเพื่อนนะครับโอเคก็ว่าที่บอสซันกับแพรวพราวก็ถ่ายรูปคู่ไปสักหนึ่งแมตช์นะครับสนามว่างตอนนี้นะเสียงเชียร์จบลงเมื่อจบทุกอย่างแล้วจบกิจกรรมก็มาถ่ายรูปรวมหมู่นะครับเป็นรูปมีแบงค์จากแม่ยกด้วยโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะฮะเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าลิเกเนี่ยแฟนคลับเยอะนะแล้วก็น้องซันก็ได้แฟนคลับใหม่ของหมอลำด้วยฉะนั้นเนี่ยจะมาเป็นแพรวซันเหมือนกันไม่ได้นะครับจะมาลิเก mix and match together ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้แบบว่า ดูก็รู้ว่าลอกเลียนอ่ะดูก็รู้ว่าปลอมอ่ะนะฉะนั้นของจริงมีแค่คนเดียวมีแค่2คนไม่ใช่คนเดียวคนเดียวคือหมอลำก็คือแพรวพราวหมอลำซิ่งนะครับราชินีหมอลำซิ่งแล้วก็พระเอกลิเกนะครับน้องซันวงศธรก็สามารถที่จะ mix and match แล้วก็ไปด้วยกันได้ในเรื่องของทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการกีฬานะครับการส่งเสริม เด็กและผู้ใหญ่นะครับในการช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่าช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้อะไรต่างๆโปรเจกต์ทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในใต้ความคิดของพระเอกซันเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะทำเมื่อไหร่ คนที่ฟังก็ไม่ต้องไปใจร้อน ไม่ต้องไปเค้น ไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปหาประเด็นมาเล่น มาหยอดเขามาว่าเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่สนใจหรอกเขาดำเนินตาม step ชีวิตของเขา เข้าใจหรือยังครับ step by step ชีวิตของเขาเขาเลือกเองนะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ